ปีนี้จะนิดนึงค่ะว่าปีนี้รู้สึกมันจะมีความพิเศษหลาย ๆ อย่างมากเลยเกิดขึ้นสำหรับเวทีมิโมซ่าค่ะ
ก็แน่นอนนะคะเชื่อว่าทุกๆเวทีก็มีความเครียดเกิดขึ้นมีความกดดันเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่า คุณนิกกี้เชื่อว่าเป้าหมายของเจ้าของเวทีเนี่ยทุกๆเวทีมีเป้าหมายที่สำคัญคือการนำพาให้เวทีนั้นเนี่ยเดินสู่การประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงามในฐานะที่เป็นผู้จัดนะคะแล้วก็ให้บรรลุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์แล้วก็เป้าหมายนะคะให้ไปถึงที่ที่เราตั้งใจเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยโกลที่เรามีอยู่ในใจเนี่ยไม่มีสิ่งใดหรอกค่ะที่ถ้าตราบใดที่มนุษย์ตั้งใจแล้วไม่มีค่ะว่าจะเดินไม่ถึงเพราะว่าคุณนิกกี้ก็เชื่อว่า ทีมงานในปีนี้ก็คือกตัญญูตา Sense of Gratitude ก็คือให้คิดง่ายๆให้ทำง่ายๆและให้ทำเป็นเรื่องง่ายๆก็คือขอให้เราได้มีโอกาสที่จะให้ขอให้เราได้มีโอกาสที่จะมอบขอให้เราได้มีโอกาสที่จะทดแทนเท่านี้ก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆนานานับประการไม่ว่าจะเจออะไรแบบไหนก็ตามเราจะเป็นคนคนนั้นที่ก้าวข้ามและผ่านไปถึงจุดหมายของเราให้ได้
เห็นว่าปีนี้ก็ได้ผู้สนับสนุนผู้ร่วมแบบว่าทำกิจกรรมเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแม่ปุ้ยมาดามฟันนี่พี่หนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ต้องกราบขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่มไม่ว่าจะเป็นแม่ปุ้ย มาดามปันนี่แล้วก็อีกหลายๆท่านที่เป็นทีมงานนะคะเพราะว่าทุกๆคนที่อยู่ภายใต้การสยายปีกของงานอันทรงคุณค่านั้นน่ะเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่จะต้องได้บุคลากรอันทรงคุณค่าที่จะมาเป็นปึกแผ่นนะคะร่วมกันนะเพื่อที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงค่ะ
ในส่วนของเกณฑ์การตัดสินของปีนี้ล่ะคะจะมีอะไรเพิ่มเติมมาจากปีก่อนๆหรือว่าจะยังแบบคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าหากทุกท่านนะคะสังเกตเห็นเมื่อวานนี้นะคะ รอบคัดเลือกก็จะเห็นว่าสวยจึ้งฟาดสับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึ้งฟาดสับเจ๋ง4ประโยคเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการพลิกบทบาทของการตัดสินในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้น นวัตกรรมใหม่สิ่งต่างๆที่เป็นรูปแบบใหม่ที่คน ชมการประกวดนางงามมิสมิโมซ่าไม่เคยชมไม่เคยเห็นเราก็จะมีการนำเสนอรูปแบบใหม่ในปีนี้ก็เรียกว่ามันคือวิวัฒนาการของ Miss Mimosa Queen สู่ปีที่ 8 ค่ะ
พี่หนุ่มค่ะ
หนักใจอะไรไหมครับพี่นิกกี้เห็นสาวงามแต่ละคนโอ้โหแต่ละคนแบบสวยสับมันหมดเลยจึ้งหมดเลยครับ
ก็ หนักใจเรื่องความสวยนิดนึงนะคะเพราะเฉือนกันไม่ลง <laughs> ก็ ยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะดูที่การเก็บตัวนะคะแล้วก็ดูที่ หน้าที่ของความรับผิดชอบเพราะว่าเราจะต้องเดินทำงานกับนางงามนะคะเราไม่ได้ทำงานกับความสวยอย่างเดียวแต่ว่านางงามก็จะต้องลงไปคลุกฝุ่นคลุกดินคลุกทรายอะไรกับเราด้วยมันเป็นหน้าที่ค่ะกับการทำงานของงานจิตอาสาของเราค่ะ
ปีนี้จะไปเก็บตัวในการทำกิจกรรมที่ไหนคะเพราะเมื่อกี้อย่างบนเวทีมาดามปันนี่บอกว่าไปไหนก็ได้ที่ไม่เจอน้ำท่วม
อันดับแรกเลยเราจะไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะอันนี้เป้าหมายแล้วเราก็ได้ไป survey เรียบร้อยหมดละแต่ว่า อยากให้ติดตามค่ะเพราะว่ารูปแบบใหม่ของการประกวดรูปแบบใหม่ของ การประกวด Miss Model รันเวย์บนเฉียงนาอะไรแบบนี้เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะคะว่านางงามจะทำออกมาได้อย่างไรอยากให้ติดตามชมค่ะ
อยากให้มาดามฝากเลยค่ะ ฝากเลยค่ะฝากเวทีว่าจะกิจกรรมจะเกิดขึ้นยังไงติดตามที่ไหนได้
คุณนิกกี้นะคะ ค่ะก็ สำหรับทุกๆท่านที่ให้ความสนใจแล้วก็กำลังติดตามนางงามสาวประเภท2จิตสาธารณะอยู่ในขณะนี้นะคะคุณนิกกี้เชื่อว่างานที่เราทำเป็นงานที่ กำลังตอบโจทย์ว่าเราจะยกระดับสาวประเภท2ให้ทรงคุณค่านะคะอย่างน้อยๆเนี่ยร่างกายที่เราเกิดมาบนความแตกต่างแต่ความแตกต่างนี้จะเป็นความแตกต่างที่ทรงคุณค่าแล้วจะเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตนะคะจนดินกลบหน้าเราจนกระทั่งเราลาจากโลกใบนี้ไปเนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจค่ะที่เราได้เกิดแม้ว่าการเกิดนั้นเกิดมาบนความแตกต่างก็ตามค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวขอ insert
ขอบคุณค่ะ